ครับกับสตรีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มแต่เป็นทรงใบโพธิ์นะครับผม อ่าเรามาพูดถึง กรอบก่อนนะครับกรอบเอาแบบให้ลูกค้าเลือกนะลูกค้ามีความชอบว่า จริงๆทรงเนี้ยมันก็ทรงประซุ้มของทางร้านทุกครั้งก็จะมีพญานาคแถวๆนี้นะฮะ แต่ลูกค้า request ว่าขอหน้ายักษ์อย่างเดียวไม่ขอพญานาคนะฮะข้างล่างก็เป็นแข้งสิงยาวๆมาเลย ยี่ขอบด้านในนะหน้ายักษ์ปกตินะ ก็ของทางร้านก็เคี่ยวปาดเงาข้างในเคี่ยวก็ จุนนะฮะแล้วก็ปาดตาปั่นไข่ปลานะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะมันดู ลงลดมันดูแบบ หายหายหน่อยนะหายหายไปแต่มันก็โอเคนะเพราะว่าก็มีคนทำมีคนชอบแบบนี้เหมือนกัน ทำไปหลายๆแบบมันก็ซ้ำแบบแต่ถ้าเอาตัดทอนบางอันออกไปมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็ลักษณะนี้เขาเขาน่าจะชอบแบบนี้นะครับ ห่วงข้างๆก็เป็นสำรองติดไข่ปลาเหมือนเดิมมะลิเรือยาวจุนคอเป็นขอบเป็นเส้นนะฮะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้เขาเขาแค่จิกแล้วตวัดนิดเดียวอันนี้เขาไม่ได้ปาดนะเขาก็จะ ล้อไปกับโครงสร้างด้านหน้านะฮะอ่ะตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยมันเหมือนเหมือนกันนะ ล้อกันไปไม่ล้อกัน ส่วนทั้งยอดก็ติด ลายกระหนกนิดหน่อยนะ ก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะ ถ้าจะเก็บรายละเอียดของลายนะไปดูภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวด้านหลังนะจะเห็นชัดกว่าเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคอ่าพอไม่มีพญานาคด้านล่างเนี่ยมันก็ น้ำหนักก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับองค์นี้อยู่ที่ประซุ้มองค์นี้ไม่มีพญานาค อยู่ที่สี่จุดใช้ทองอยู่ที่ สี่จุดสองแปด กรัมนะสลึงกว่าๆนะ โดยทรงนี้นะถ้าทำก็น่าจะอยู่ประมาณห้ากรัมกว่าๆนะ พอห้ากรัมกว่าๆมันก็ เนี่ยนะมันไม่ถึงสองข้อนะครับพระ หมายถึงพระด้านในนะไม่ถึงสองข้อพอประซุ้มมาแล้วน่าจะอยู่ประมาณห้ากรัมกว่าๆพอไม่มีพญานาคก็เหลือ สี่จุดสองแปด กรัมนะสำหรับองค์นี้นะครับผม โอเคเนาะพูดถึงตัวองค์พระนะองค์พระเป็นพระผงรูปเหมือนใบโพธิ์นะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าสองสามนะจัดสร้าง สร้างเฉพาะเนื้อผง เกสรนะครับมีสองพิมพ์นะที่ผมเสิร์ชมา ลักษณะนี้มีสองพิมพ์มีพิมพ์ ด้านหลังเป็นยันนะนะฮะ กับด้านหลังเป็นยันตรีนะเป็นเป็น เป็นเหมือนยันนะครับเป็นเงี้ยวนๆนี้ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับหลวงพระผงรูปเหมือนใบโพธิ์หลวงปู่โต๊ะนะขึ้นมาเลย จะมีสองพิมพ์นะเท่าที่ผมเสิร์ชหาข้อมูลนะจำนวนจัดสร้างเขาว่านะ มีอยู่เจ้าหนึ่งเขาว่าพิมพ์นี้พิมพ์แต่สร้างพิมพ์ละสองหมื่นองค์นะ พิมพ์ละสองหมื่นองค์มีสอง ข้อมูลหาในใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์ปุ๊บข้อมูลมาเพียบเลยหาไม่ยาก หลวงปู่โต๊ะ พระดังนะข้อมูลเพียบ แต่รูปทรงอย่างที่ว่ามันเป็นงานเขาเป็นงานเก่าอ่ะความละเอียดของ รูปทรงก็จะเบี้ยวๆบ้างคมบ้างเบี้ยวบ้างตามธรรมชาติของการปั๊มนะครับมีเนื้อเกินมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่เราเข้าใจกันนะครับผมโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับองค์นี้นะครับผมก็ผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ซ้ายล่างสำหรับติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับส่วนท่านใดชอบดูภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็เชิญหลังคลิปเลยนะครับผมที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะฮะ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ